ท่านผู้ชมที่เคารพครับล่าสุดเราก็อยู่ที่ศูนย์ราชการอยู่กับ ร้านไส้กรอกซิ่งเป็นไส้กรอกอีสานของลุงบอยนะครับวันนี้ เจอฝนมาอย่าง กี่โมงครับ
อ่า สองทุ่มครึ่งครับ
โอ้โดนฝนมานานไหมครับ
เอ่อครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โห
เลยครับโดนฝนจนดำเลยครับ
ดำเลยเหรอ
ดำเลย
โอ้โหแล้วมี
มองไม่เห็นลุงเลย
อ๋อ
ต้องเปิดหมวกแล้วเนี่ย
มีผ้ากันกันกันฝนไหมนี่ไส้กรอกไส้กรอก
อ๋อมีครับมีครับมีครับ
อ๋อมีนะ
มี
ครับผม
มีครับ
โอ้ ปกตินะลุงบอยไส้กรอกซิ่งแกจะกลับไวนะวันนี้ก็กลับดึกหน่อยเพราะว่าโดนฝนเลยต้องนานหน่อยพี่น้องศูนย์ราชการเป็นวันศุกร์นะครับก็ใครที่ผ่านมาก็ลืมมาแวะมาอุดหนุนลุงบอยไส้กรอกซิ่งกันนะครับอยู่ตรงนี้พี่น้องนะนี่ไส้กรอกซิ่ง
Wow.
หนึ่งเดียวพี่น้องควันขโมงโฉงเฉงก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหได้ไม้ใหม่ดูทดสอบไม้ใหม่ไม่รู้เป็นยังไงล่วงพี่น้องหนีบได้พี่น้องเนี่ย มีไฟขึ้นสองจุดไม่รู้มันจะตัดเสียงรบกวนเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาทดสอบดูกันนะครับ
ทดสอบ